บ้างนี่เรื่องแรกถูกไหม
ใช่ผมเป็นเรื่องแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้อง ต้องเข้าคอร์สหลายคอร์ส train หลายอย่างเลยครับทั้งเรื่อง acting ทั้งเรื่องมวยไทยด้วยบวกกับเรื่องมวยไทยด้วยที่แบบต้องเข้าไป train แล้วก็ไปฝึกมาทั้งทั้งหมดแต่ดีที่แบบเป็นคนดูมวยอยู่แล้วเลยแบบพอรู้กติการู้อะไรมา ผมแล้วก็
ใช้สีผมด้วย
ใช่แต่ด้วยความแบบ
นี่เพิ่งไปกัดมา
ที่ผมมันพาไป ใช่มันเลยดูแบบร้อนแรง
สีผม
ใช่ครับผม
อย่างน้ำตาลอยู่ในกองเรามึนไหมมึน
ค่ะ
มึนกล้ามึนมึน
กล้ามมือ
โดนต่อยบ้างไหม
มึนไหม
โดนต่อยค่ะ อ๋อก็ คือจะบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยปกติแล้วผู้จัดการเมาผู้จัดการหน่อย
เออ
ผู้จัดการเนี่ยก็จะไปกองสักประมาณแบบ week หนึ่งสอง
พูดชื่อได้
week อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชื่อเนิ่นชื่อลีชื่ออะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะไปแบบเบาๆชื่อหน่อง
เออพูดกัน เออเออเออ
เนี่ยเขาจะเป็นแบบสามสาว Powerpuff Girl
โอ้
เออ
เรื่องนี้ไปตลอดเลยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้องนักแสดงนะคะ